สามวันเกิดที่ในช่วงนี้ถ้าคุณย้ายงานแล้วจะรวยครับท่านมีความคิดในการจะย้ายงานอยู่หรือเปล่าหรือคุณมีความคิดในการจะเปลี่ยนแปลงงานออกจากงานอยู่หรือเปล่านะครับอยากรู้ไหมว่าจังหวะนี้ใช่จังหวะคุณหรือเปล่าถ้าอยากรู้แล้วนะครับก่อนอื่นเลยครับฝากทุกท่านกดแชร์ฝากคอมเมนต์ให้ kritconfirm ด้วยนะครับจะกราบขอบคุณทุกท่านอย่างมากๆกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ kritconfirm ด้วยนะครับและก็ฝากรายการ kritconfirm ที่รวบรวมทั้งฮวงจุ้ยดวงปากัวกระจกแปดเหลี่ยมคาถาเงินล้านไว้ในเรือนเดียวกันเลยนะครับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใส่แล้วอย่างกับนาฬิกาเรือนละสิบล้านเลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้ในข้อความหรือพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์หรือโทรเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับสำหรับสามวันเกิดที่ย้ายงานมีโอกาสที่จะร่ำรวยย้ายงานแล้วจะดีกว่าที่เก่าจะสบายใจกว่าสุขใจกว่านะครับสามวันเกิดนี้ก็คือท่านที่เกิดในวันจันทร์วันพุธและก็วันศุกร์ซึ่งต้องบอกว่าท่านใดที่เกิดสามวันนี้จันทร์พุธศุกร์คุณเองให้รู้ไว้เลยครับว่าถ้าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังตัดสินใจชีวิตมันเป็นทางแยกว่าจะออกดีจะเปลี่ยนดีขอให้คุณเชื่อในพลังจิตพลังใจของตัวเองเชื่อในเซนส์ตัวเองนะครับแล้วมันจะดีมากแต่ผมแนะนำเลยถ้าปรับเปลี่ยนได้นะครับปรับเปลี่ยนเลยจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนในเรื่องของการงานที่ผ่านมาคุณคับที่คุณคับใจคุณรู้สึกคุณถูกเอาเปรียบไม่มีคนเห็นคุณงามความดีในตัวคุณให้ร้ายให้ความคุณหนักมากเลยนะครับต้องบอกนะครับว่าสถานการณ์ชีวิตของคนที่เกิดจันทร์พุธศุกร์ในเรื่องการงานเป็นช่วงที่พลิกผันหลังจากตกอับมานานสภาวะจิตใจที่ถดถอยมันจะเริ่มกระเตื้องขึ้นนะฮะสิ่งใดที่คุณรอคอยมันกำลังจะมาและกำลังจะเป็นจริงแม้ว่าที่ผ่านมาคุณอาจที่จะน้อยอกน้อยใจใครหรือคุณอาจจะทำอะไรประชดประชันใครเอาไว้โดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่ในช่วงนี้จะสภาพจิตใจดีขึ้นจากที่ผ่านมาคิดมากวิตกกังวลคุณกำลังลังเลไม่แน่ใจในการตัดสินใจอะไรบางอย่างต้องบอกเลยนะครับว่าการตัดสินใจการย้ายการเปลี่ยนการออกของคุณเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะดีส่งผลดีอย่างแน่นอนชีวิตคุณมักจะเจอจุดหักเหในชีวิตบ่อยครั้งและก็ชีวิตนี้มักได้ในสิ่งที่ไม่คาดหวังแต่ในสิ่งที่คาดหวังนั้นกลับไม่ได้นะครับสามวันเกิดนี้จันทร์พุธศุกร์ครับเป็นดาวสุภเคราะห์ครับคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตาใจบุญเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับในด้านอาชีพการงานครับถ้าคุณพบผ่านอุปสรรคใดๆหรือปัญหาต่างๆมานานนะครับช่วงนี้จะถึงเวลาที่ปัญหาของคุณนั้นมันจะรับการแก้ไขได้รับการคลี่คลายนะครับโครงการงานที่ยืดเยื้อคาราคาซังมันจะสำเร็จในช่วงนี้เลยนะครับหากคิดจะเปลี่ยนงานก็ต้องดำเนินการเลยนะครับเพราะจังหวะชีวิตคุณมาถึงจุดเปลี่ยนแล้วนะครับอาชีพที่ถูกโฉลกนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับการค้าขายเกี่ยวกับราชการยูกยาหมอพยาบาลกฎหมายสามารถทำได้เลยนะครับและมีโอกาสจะได้รับการเงินฟุกๆเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินกิจการของบรรพบุรุษได้เบี้ยประกันเงินตกเบิกหรือได้โชคลาภในช่วงนี้ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นมีอุปสรรคดวงชะตาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้ Kritconfirm มีตัวช่วยมานะครับนอกจากตัวช่วยนี้นะครับเป็นเครื่องรางความเป็นมงคลนั่นก็คือนาฬิกา Kritconfirm Watch รุ่นเงินไหลมานะครับท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร ซี แซด ตัวเรือนนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ยในทิศที่ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลยและที่สำคัญครับยังเป็นความมงคลแปดประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรผู้อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดีมียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มีดวงอะไรที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับ